กั้งหมายเลข3นะกับเพลงคุณและคุณเท่านั้น
ขอบคุณครับ
โอ้โห วันนี้มาในมาดคุณชาย ดูดีมากๆโอ้โห เอาล่ะ พี่ม้าชูมืออย่างนี้เนี่ยนะ งั้น ให้พี่โจ้คนแรกเลย
กั้งตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ยังไม่เคยผิดหวังในตัวกั้งเลยนะครับดี
ขอบคุณครับ
มากๆแล้วก็ดีวันดีคืนอันเนี้ยถูกต้องถูกต้องร้องและเต้นเลยต้องบอกอันนี้ไม่ได้ลำเอียงไม่ได้เข้าข้างแต่ว่าอย่างนี้คือใช่นะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ดีจังหวะคุณดีมากเวลาที่คุณร้องแรปคุณใช้ stage ได้ดีมากทั้งขวาทั้งซ้ายทั้งหลังคุณใช้ได้หมดเลยแล้วลีลาการเต้นคุณคมมากๆนะครับ ดีใจมากที่เลือกกั้งมาเพราะว่าตั้งแต่มันเป็นนักร้องที่ดูเป็นผู้ดียังไงไม่รู้ เป็นผู้ดีมากๆเลยอะนะเหมือนคุณชายเลยอะนะครับ ขอบอกว่า ดีใจที่เลือกคุณมาครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับพี่โจคัรับ
บ
พี่มาพร้อมเลยครับพี่มา
มันใช่เลยมันใช่เลย ต้องขอบอกว่าตาฉันเนี่ยถึงจริงๆฉันเคยเห็นเด็กคนนี้ตั้งแต่สมัยยังเด็กเล็กอยู่เคยทำงานอยู่ในเวทีเดียวกันฉันบอกว่าโอ้โหความสามารถและการร้องเพลงนี่มันช่างดีจริงๆน้องเอ้ยโตขึ้นมาไปเดอะสตาร์นะก็เคยพูดไปแล้วก็ตัวเองก็ลืมไปแล้วนะอยู่มาวันหนึ่งมันก็มาออดิชั่นแล้วก็มาอ้าวคนนี้เองนะหรือแม่มันใช่เลยมันเป็นลักษณะของสุภาพบุรุษ แต่ว่ามันมีความเซ็กซี่นิดๆเข้ามาอยู่ในนี้ คุณมีเทคนิคลีลาที่มันทำให้เวลาทำนิดทำหน่อยแล้วมันมีกรี๊ดน่ะ มันเป็นภาพประทับใจได้เกิดขึ้นต้องขอบอกว่าสิ่งที่คุณทำทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะใช้ เอว เด้งข้างหน้าเด้งข้างหลังเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะมันมีความรู้สึกว่า สุภาพบุรุษคนนี้มันก็มีดีเรื่องแบบนี้เหมือนกันเข้าใจไหม คือมันไม่ใช่ว่าดีไปซะอย่างเดียวแต่มันก็คงจะมีอะไรที่น่าค้นหามากๆเลยทีเดียวพูดไปป้าก็น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
โอ๊ยนี่ ชอบฟังพี่มาพูดนะมันทำให้เราจินตนาการแล้วก็บรรยายตามอ่ะ พูดอีกพูดอีกพี่มาเร็ว
พูดอีกเลยเหรอพูดอีกเหรอพูดแล้วหมดเวลาแล้วพูดมาเดี๋ยวไอ้คนนี้พูดมา
ขอบคุณครับ
โอเค พี่เพชรเชิญครับ
หลังจาก คุณมีความสุขกับสองคนนี้แล้วนะครับ
เอาแล้ว
สำหรับวันนี้ แข้ง
กั้งครับ
อ๋อกั้ง สะกดยังไงวะ เอางี้กั้ง ความสามารถทางด้านการเต้นของกั้งมีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่า บีทในการเต้นของคุณเนี่ยค่อนข้างแรงมันทำให้โน้ตเนี่ยคุมไม่อยู่และมีหลาย ๆ ที่ไม่น่าฟังเลย นะครับแต่ว่าคืออยากให้เก็บเรื่องนี้ไปพัฒนาถึงบางคนจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องของการเต้นเนี่ยนะว่าเต้นแรงขนาดนี้อาจจะต้องมีร้องแกว่งบ้างคือใช่ เรายอมรับว่าจริงแต่ว่าถ้าคุณพัฒนายกระดับตัวคุณเองขึ้นมาให้อยู่ในระดับที่ดีกว่านี้เนี่ยนะครับคุณจะ เข้าขั้นที่จะเรียกว่า perfect ได้เพราะตอนนี้องค์ประกอบของคุณเนี่ยมันค่อนข้างครบนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคลางแคลงใจคือทำไมคนสมัยนี้ต้อง ใส่เอวเพื่อเรียกร้องความสนใจ นะฮะเพราะว่าถ้าเป็นสมัยผมมีใช้นี่ฮะ เท่านั้น อยู่นะครับไม่ต้องมาล่อนเอว นะ
พี่เพชรลอง
ดูแลการร้องเอาเถอะเอาใจช่วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ทั้งสามท่านนะฮะ
พี่เพชรน่าจะลองหัดดูนะมันเรียกร้องได้นะ
พี่เพชรเขาไม่มีเอวไงร่อนไม่ไหวแล้วไง
<laughs> โหดร้ายโหดร้ายมากเดี๋ยวเคลียร์กันเองนะฮะเรามาฟังเซเลบของเราบ้างครับผม
คือน้องบอกเลยว่าโอมมหาเสน่ห์โอมมหาละรวย วันนี้มาเหมือนได้รับรางวัล ตอนเด้งเป้าน้องคิดในใจเลยว่ารวยรวยรวย
ได้หมดได้หมด
น้อง พูดเลยตรงๆตอนที่กั้งเด้งเป้าปับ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  กั้งโดนใจเก้งมากๆ
และก็โดนใจกวางด้วย
ใช่เห็นแล้วอยากไปตลาดซื้อกั้งกินแทนกุ้ง
แล้วบอกเลยว่าโชว์นี้สมบูรณ์แบบมาก
ทำไมคะ
แดนเซอร์ดี ดี
หนูคะหนูโฟกัสที่น้องกั้งค่ะไม่ใช่ศิลป
โดย
ค่ะ
รวมนุ้ย
แต่ตอนเตะขามาอยากจะให้เตะแดนเซอร์ชะนีลงเวทีไปด้วย
ทำไม
เป็นส่วนเกินมากๆ เนรคุณนะฮะเขาเป็นครูสอนเต้นนุยนะฮะแดนเซอร์คนนั้นนะฮะ
โดยรวมพูดคำเดียวเลยนะคะว่าแซ่บเวอร์มาก
ขอบคุณมากครับผมั
ขอบคุณคร บ
เอาละครับผมนั่นก็คือความคิดเห็นจากพี่ๆทั้ง3ท่านและเซเลบของเรานะครับผมแต่สิ่งที่ทำให้กั้งได้ไปต่อก็คือคะแนนโหวตของคุณเท่านั้นนะฮะส่งคะแนนโหวตของคุณมาให้กั้งได้ครับทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข3แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลข3หลังจากนั้นกดโทรออกกั้งหมายเลข3ขอบคุณกั้งมากคร
ขอบคุณครัับ
บ
โอ้โห จะบอกว่าเบรกนี้นี่ ร้อนแรงเหลือเกินนะฮะ เราต้องพักจิบน้ำขิงกันแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวกลับมาเชียร์กันต่อกับอีก 4 ผู้แข่งขันในช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว